สวัสดีครับพี่น้องบ่าวอดุลย์คนอุดรมาพาพี่น้องออกมาลอยกระทงหนองประจักษ์ครับ คลิปนี้ พามาเบิ่งคนพี่น้อง หลายคักว่าแม่นงานหมอลำ เอาทักทายพี่ทักทายหน่อยยังมือแรงครับพี่น้องเสียงนกแห้งครับ เสียงอาจจะบ่ชัดได้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศของ งานลอยกระทงเมืองอุดรครับพี่น้อง คึกคักครับคึกคัก อุดรธานีครับ สุดยอดอ่ะไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องพาไปเบิ่ง มื้อนี้พอดีไปลอยกระทงหม่องใดแน่นอนครับตรงนี้ เป็นหนองประจักษ์อุดรธานีครับ จุดศูนย์ร่วม ของคนที่จะมา ลอยกระทงครับนี่กระทงงามๆนะครับ ราคา นะครับ สวยงามครับ นี่ครับพี่น้อง กระทงสวยๆนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งจุดลอยกระทงครับพี่น้อง คนหลายครับ เป็นอีกมือหนึ่งที่สะพัดครับ <laughs> เรียกว่าเศรษฐกิจนี่แหละครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้นะพี่น้องเนาะ ปั่นไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยครับ อาหารการกิน นี่เพิ่นก็สิแต่งตัวนะครับ ชุดสวย อ๋อเจ้า พาพี่พาน้องมาลอยกระทงครับพี่น้องวันลอยกระทง พี่น้องอยู่ใส่แน่ครับ เอากดไลค์กดแชร์ไปครับพี่น้องคลิปนี้ หนองประจักษ์อุดรธานีตอนเช้ามาเรียนแล้ว ตอนแรกกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกคนเต็มนะครับพี่น้องถนน ตรงนี้ถ้าจำได้นี่ตรงนี้สิเป็นลู่วิ่งได้ครับ โอ้สวยงาม นี่ ยี่สิบบาทนะครับ มีหลายรายการครับพี่น้องอันนี้ทำจากขนมครับ มีปลากินได้ อ่า โอเคครับนี่เสียงเพลง ครับปีนี้ถือว่าเป็นการจัดระเบียบได้ดีครับโอ้สวยสวยสวย อันนี้ทำจากกระดาษลอตเตอรี่นะครับ อันนี้ทำจากองค์พญานาคสวยมากนะครับ คนขายก็สวยครับ <laughs> โอเคครับพี่น้อง ไปนี่ไปอุดรธานีครับบรรยากาศสวยๆครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศลอยกระทงเมืองอุดรครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามออกไปครับ คนหลายขนาดอันนี้ยังไม่ได้คำนะครับพี่น้องประมาณหาโมงครับ หนองประจักษ์อุดรธานี สุดยอดครับ ถ้าอยู่ลู่เล่นลู่วิ่งก็สิเป็นกระทงครับพี่น้องแต่ว่าอยู่รอบนอกสิเป็นอาหารการกินครับ นี่สามารถสแกนได้ สวยงามโอ้วันนี้ดีไซน์สวยครับ สวยสวยสวย อ่า ราคาก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบครับ เราเดินเดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะครับยางเบิงก่อนพี่น้อง เข้ายางเบิงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย นะครับ อืม นี่อันนี้ทำสดๆเลยเนี่ยครับ เก่งมากเลยสวยๆ สวยมากสวยมาก บรรยากาศเมืองอุดรธานี ปีนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดครับพี่น้องบ่คือปีก่อนหรือว่ามันยังมันยังบ่ได้คำ อย่างไรแต่ว่า ประดับประดาแสงสีเสียงสวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศ สวยงามมากนะครับแสงสีเสียงครับพี่น้อง บ่าวดลก็ดอนพามาเบิ่งครับ กระทงด้านนอกก็สิเป็น อาหารการกินครับ อาหารการกิน สวยงามครับ เมืองอุดรยังมือแรงครับพี่น้องได้พอแต่ยังมือเศร้าบ่าวอุดรพามา เบิ่งครับ เอาเบิ่งกันยาวๆไปพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆครับ หาน้องหมูหวาน สวยงามนะครับบรรยากาศ ถือว่า หลายๆคนกะ มาเดิน นะครับ เป็นเทศกาลที่ ให้คนออกมาจับจ่ายครับมาซื้อของนะครับ อะไรครับ กะลามะพร้าวนะครับ พี่น้อง บรรยากาศลอยกระทงเมืองอุดรนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องครับผู้ไก่บ้านเนาะได้เบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปครับ เสียงเพลงครับพี่น้อง อ่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ป้ายอุดรธานีนะครับพี่น้อง ไปลอยกระทงใส่แน่นอนนะครับโอ้ยเสียงเพลงไหมเดี๋ยวขยับเพียงหน่อยครับ นี่เราอยู่ที่ป้ายอุดรธานีครับพี่น้อง อ่าพี่น้องครับพอเอาตัดเสียงเพลงเอาเนาะ <laughs> ยันเป็นลิขสิทธิ์ครับพี่น้องเบิ่งไปครับบรรยากาศ สดๆริมหนองประจักษ์ครับแสงสีเสียง บ่าวดุลคนอุดรเอามาฝากพี่ตอนน้องครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ดีๆนะครับ ที่เอามาฝากนะครับทุกคนเนาะ เราตัดเสียงเพลงกันพี่น้อง <laughs> ให้ได้จากสามนาทีนะครับ เอา เสียงเพลงเสียงเพลงลิขสิทธิ์มาเนาะ ลิขสิทธิ์มาเนาะเอา บอกบอกแกงกับเสียงเพลงพี่น้องเสียงเพลงหลาย พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อกระทงปลา กระทงปลาตอดอ๋อเป็นขนมครับพี่น้องอันนี้นะครับโอ้นี่สวยงามสวยอ่าพญานาคสวยมากครับ นี่กระทงพญานาคนะครับ โอ้สวยสวยสวย ก็มีหลากหลายครับที่เพิ่นนะครับเห็ด เป็นมานะครับ สวยงามนะครับกระทง น่ารักทุกอันนะครับข้างนอกเป็นอาหารการกินเดี๋ยวห่ออีกคลิปนึงครับสิบเอ็ดครับไปเลาะเบิ้งอาหารการกินครับ คลิปนี้เลาะเบิ้งกระทงครับพี่น้องนี้ จุดลอยครับ ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทสี่สิบบาทสามสิบห้าบาทครับพี่น้องยี่สิบบาทก็มี มีหลากหลายรูปแบบครับกระทงเฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ว้าวสวยสวยสวย เดี๋ยวคลิปนี้พาเบิ้งกระทงกันครับพี่น้องคลิปหน้าสิพาเบิ้งอาหารการกินครับ จะไปเลาะทางนอกครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้เว้าแข่งลิขสิทธิ์เพลงอยู่ครับพี่น้องมันจะติดบ่ อ่าสวยงามโอเคครับเสียงเพลงรวมแล้วขออีกหนึ่งนาทีครับกระทงค่ะ สี่สิบบาทห้าสิบบาทน่ารักมากเลย สาวน้อยขายกระทง นี่เป็นบรรยากาศครับสดๆครับพี่น้อง อยู่เมืองอุดรธานีครับ โอ้อันนี้ขายดีมาก ยี่สิบบาท อ่านี่กระทงครับสวยงามครับ ลอยกระทงอุดรธานียี่สิบบาทสี่สิบบาทครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับพาพี่พาน้องมาเบิงกระทงครับ ในงานวันลอยกระทงเนาะเอา คลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องสิพาไปเบิงบรรยากาศของอาหารครับที่นี่ครับ สวัสดีครับ